นี่เป็นการถ่ายทำ แพพี่ต้น ของอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี แพพี่ต้นตั้งอยู่ในเขื่อนศรีนครินทร์ ที่ท่านผู้ชมได้สัมผัสและได้เห็นอยู่ในขณะนี้ เป็นแพที่มีนักท่องเที่ยว เข้ามาพักผ่อน แพพี่ต้นเป็นแพของ เอกชนที่ทำงานอยู่ แต่ลักษณะของแพมีบ้านพักอยู่ในเรือนแพ กิจกรรมต่างๆที่นักท่องเที่ยวได้เข้ามาพักผ่อนก็จะมีการเล่นแพเปียก ครับ เดี๋ยวสักครู่จะพาท่านผู้ชมเข้าไปสัมผัสบรรยากาศ ในเรือนแพ เดี๋ยวเข้าไปในแพนี้เลยนะครับ ไกด์ของเราก็คือพี่มานะ ท่านเป็นทั้งสารถีขับเรือ หน้าตาค่อนข้างกระเดียดไปทางคาราบาว ผมยาวเคลียร์ไหล นี่เป็นกิจกรรมการละเล่นสำหรับผู้เข้าพักในเรือนแพ สวัสดีครับผมมาทำข่าวการท่องเที่ยวของ websitethaitour ครับ เป็นข่าวของแพพี่ต้นครับขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยนะครับ
พี่ ขอปาเต้นะ ปาเตยา
สวัสดีครับพี่ๆมาจากที่ไหนกันครับ ฮะมาจากจังหวัดสตูลนะครับฮะ นี่เป็นนักท่องเที่ยวที่จากจังหวัดสตูลเข้ามาพักอยู่บริเวณของแพพี่ต้น
อำเภอควนกาหลงครับ
ครับผมอำเภออะไรนะครับ
อำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูล
ควนขนุน
ควนกาหลงควนกาหลง
ควนกาหลงนะฮะ
นี่ครับลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่ ไว้หนวด
เป็นคณะชื่อคณะอะไรครับประธานโทษครับ ฮะ อ๋อเป็นคณะของท่านสาธารณสุขอำเภอนะครับขออนุญาตถ่ายภาพต่อนะครับ ภายในห้องพักของแพ ก็จะมีการละเล่น ต่างๆมีเพลงเปิด อุปกรณ์ต่างๆของแพพี่ต้นครบสมบูรณ์แบบ
มันไม่ไปเลยเรือไม่ไปเลยครับนี่
จบแพพี่ต้นภาค 1